สวัสดีครับ พบกับไนท์ channel อีกแล้วครับ วันนี้จะพาไปเดินตลาดครับ แล้วก็จะพาไปกดน้ำด้วยครับ เด็กๆก็อยากจะขึ้นรถกันใหญ่ครับ
<laughs> เห็นรถพ่วงออกบ่ได้เด้ ไป พี่ไนท์สตาร์ทรถเลย
ครับ ไม่ไป ไม่ไป
เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวมาจากตลาดก่อน หนูเป้จะไปตลาด พวกหนูไปไม่ได้ ไปเดินกันไม่ได้ อยู่บ้านรอก่อน
เดี๋ยวไปวิ่งห้าง
อ่ะ สตาร์ทไม่ได้ ว้า ดู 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 ดูอาการ ขอไปแล้ว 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 <laughs> ไม่ไปค่ะ ไม่ไป เบิ่งลูกน้อง เบิ่งลูกน้องขอไปนำแล้ว <laughs> โอ้โห ถึงแล้วพี่น้อง ลูกน้องอยากขี่รถพ่วง แล้วตอนเดินตลาดพวกหนูจะเดินยังไง วิ่งคนมันเยอะ ไปพี่ไนท์ไป หลบมา หลบมา อาการบ่เป็นสุขเลยบัดนี้ วิ่งตามรถแล้ว วิ่งตามรถแล้ว <laughs> ไปเจอกันตลาดนัดนะพี่น้อง
ตอนแรกจะไม่ให้น้องไปนะครับ จะวิ่งตามครับ น้องเป๋าตังไม่วิ่งครับ
วิ่งตามรถ ต้องจอดรถ
ถึงตลาดแล้วครับ ถึงที่จอดรถแล้ว
จอดนี่เลยเราอะ มีป้าของด้วยดอก
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ ขอเลือกซื้อของก่อนครับ
บางทีคนบางคนเขาบ่ค่อยให้ถ่ายอะจ้ะพี่น้อง เขาบ่ค่อยเข้าใจ ย่านเพิ่นว่าจ้ะ นะครับ ชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะไปเจอกันอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเลือกซื้อของเสร็จจั่งไปเบิ่งว่าได้หยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พุ่นลูกน้องก็เลือกซื้อของแล้ว พุ่นแล่นพล่านแล้วจ้ะ ไป ขออนุญาตเด้อจ้า ไปละพี่น้อง พี่น้องเขาได้ละ สรุปได้เอาขึ้นรถเด้อจ้ะ เพราะว่าแล่นออกมาจนถึงข้างนอกเลย แล่นตามรถ เดี๋ยวข้ามถนนกันจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันที่รถว่าได้หยังแน่ เดี๋ยวจะได้ไปเอาน้ำด้วยจ้ะ เนี่ยของแม่ อันนั้นก็หิ้วแต่ของเจ้าของด้วยจ้ะ ถึงรถแล้ว มาเอาน้ำกินพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่ก็ได้ไก่ย่างให้ลูกน้อง ไก่ย่างให้ลูกน้อง พี่นายก็จะมีข้าวผัด เอ้ย ข้าวมันไก่ ไส้กรอก อันนี้ก็ไก่ให้ลูกน้องเด้อจ้ะ นี่ไก่ย่าง อันนี้ให้ลูกน้อง แล้วก็ได้แม่ก็ได้ปลานิลไปทอดเด้อจ้ะ ข่อยก็ได้ปลานิล แล้วก็ได้ปลาดุกย่าง นี่แหละค่ะกับข้าวเช้า ไป พากลับแล้วจ้ะพี่น้อง ไป ไปขึ้นรถเลย สองตัวร้าย น้องยังไม่ดื้อเลย ไปแล้วพี่น้อง ไปเจอกันอยู่บ้านนะจ้า ไปอยู่กดน้ำนะจ้ะ กดน้ำก่อน กดน้ำพี่น้อง หยอดเหรียญไปแล้ว ตู้หยอดเหรียญเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วจ้ะ ตู้หยอดเหรียญหน้าหมู่บ้าน กลับเลยเด้อจ้ะ พากลับบ้านแล้วบัดนี้ แล้ว